สุภาษิตสำนวนไทย เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร สมัยก่อนนั้น โบราณมักคิดว่าผู้หญิงที่เป็นม่ายเพราะสามีทิ้งไปนั้นแสดงว่าผู้หญิงนั้นต้องมีอะไรบกพร่องเลวร้าย สังคมมักคิดว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ฉะนั้นผู้หญิงจึงไม่ยอมเสียสามีให้แก่หญิงใด เท่ากับเสียศักดิ์ศรีของตน แต่ในปัจจุบันอาจได้ยินบางคนพูดว่า ได้ทองเท่าหัวใครอยากได้ผัวก็เอาไป สุภาษิตเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครหมายถึง ไม่ยอมยกสามีให้หญิงอื่น แม้จะแลกกับทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากก็ตาม ในปัจจุบันผู้ชายทิ้งผู้หญิงไปเพื่อมีคนใหม่ สามารถพบได้ทั่วไปไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ปัญหาก็ไม่ได้เกิดจากผู้หญิงเสมอไป อาจเกิดจากผู้ชายพบคนใหม่ สำนวนดังกล่าวคงใช้ไม่ได้ในยุคปัจจุบัน เพราะปัจจุบันสังคมมีความเข้าใจมากขึ้น จนมีสุภาษิตออกมาใหม่ว่าได้ทองเท่าหัวเอาผัวฉันไปเลย ตามความจริงเมียหลวงมีสิทธิ์รับมรดกของผัว แต่เมียน้อยไม่มีสิทธิ์ สำหรับใครที่เสียผัวให้เมียน้อยไปแล้ว จะให้เสียอะไรอีกคงไม่ยอม มรดกของสามีเป็นสินสมรส ต้องแบ่งคนละครึ่ง นั่นเท่ากับเมียน้อยหมดสิทธิ์ในมรดกของสามี หากสามีตายไป มรดกจะตกสู่ทายาทคือลูกและเมีย เว้นแต่ว่ามีการแบ่งสินสมรส แต่ก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าจะให้เลือกระหว่างทองกับผัว จะยอมเสียอะไร ทองหาซื้อได้ ผัวกว่าจะมีได้ก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่กรณีที่มีคนเอาทองจำนวนมากมาแลก อาจจะยอม ทองสูงท่วมหัวเป็นมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว ก็คงต้องบอกรีบมาเอาผัวเราไปเร็วๆ